สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้อ่านคำ รู้จักคำนำเรื่องบทที่2ภูผานะคะ มาฝึกอ่านคำตามครูฝนนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา นักเรียนฝึกอ่านตามนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา พออพอไม้เอก พ่อ อ่านตามครูฝนนะคะ พออพอไม้เอก พ่อ มอแอแมไม้เอก แม่ อ่านตามครูนะคะ มอแอแมไม้เอก แม่ หออาหา อ่านตามครูนะคะ หออาหา หอไอไหไม่โทให้ อ่านตามครูนะคะ หอไอไหไม่โทให้ ดอไอไดไม่โทได้ อ่านตามครูนะคะ ดอไอไดไม่โทได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ อ่านตามครูนะคะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล อ่านตามครูนะคะ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก อ่านตามครูนะคะ รออะกอรัก ทำไมต้องอ่านแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ เลยต้องอ่านเป็นรออะกอรัก หรือเขาเรียกว่าสระเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสริมการอ่านรู้จักคำนำเรื่องบทที่2ภูผานะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ก็จะเป็นการฝึกอ่านแบบสะกดคำ นักเรียนฝึกอ่านตามหรือดูในหนังสือได้นะคะ ขอบคุณค่ะ